สวัสดีค่ะลูกๆ มาพบกับครูเอยเองนะคะ วันนี้ ก่อนอื่นเลยเราเจอกันต้องทำอะไรกันก่อนคะ อ้าวหัวหน้าห้องอยู่ไหนคะลูกอ้าวหัวหน้าห้องบอกสิคะ สวัสดีค่ะ ดีมากค่ะลูกนั่งลงนะคะ เรียนที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์เรียนทางเว็บเรียนทางไหนก็ตามนะคะ อยู่ที่บ้านเราก็สามารถทำความเคารพกันได้นะคะ อย่าลืมค่ะยิ้มไหว้ทักทายกันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ลูกๆวันนี้นะคะมีนักเรียนนะคะ SMS มาหาคุณครูนะคะ ถามว่า SMS แรกเลยนะคะ ถามว่าครูครับ วันนี้ครูสวยจังเลยอ๋อ ครูขอตอบว่าครูไม่ได้สวยเฉพาะวันนี้นะลูกนะ สวยทุกวันนะคะ SMS ต่อไปนะคะลูกถามว่าครูคะ ต้มหูครูสวยจังเลยค่ะ หนูชอบชอบ ถ้าหนูชอบครูก็ดีใจนะคะลูกนะ ต่อไปค่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ ถามว่า ครูขา ครูคิดยังไงทำผมทรงนี้คะ ลูกจ๋าครูก็ขอตอบเลยนะจ๊ะว่า ครูก็คิดดีแล้วค่ะ ไม่เดือดร้อนใครนะคะ จบนะคะลูกอ่ะเอาเป็นว่านะคะ
Okay.
ใครจะส่ง SMS อะไรต่างๆนะคะ มาหาคุณครูก็ขอให้จบบทเรียนนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้บทเรียนที่ลูกๆป.5 จะได้เรียนนะคะ คือเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนน่ารู้ นะคะ มันก็อยู่ในบทเรียนของหนูนั่นแหละนะคะ ลูกในบทที่2นะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะลูกอ่ะมาดูกันเลยนะคะว่าไอ้เครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง เห็นกันแล้วคุ้นๆมั้งไหมคะลูก คุ้นใช่ไหมเคยเห็นลูกๆเคยเห็นทุกตัวเลยนะคะ พวกนี้แหละค่ะลูกมันเรียกว่าเครื่องหมายวรรคตอน ซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนมันมีหน้าที่ทำอะไรมาดูกันค่ะลูก เครื่องหมายวรรคตอน เป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบตัวอักษร ตัวเลขคำวลี ประโยค หรือข้อความ สรุปง่ายๆนะคะลูก เครื่องหมายวรรคตอนก็คือเครื่องหมายที่ใช้ในการ ประกอบการเขียนนั่นเองนะคะ อาจจะอยู่ในรูปแบบของหลังตัวอักษร หรืออาจจะอยู่ตรงกลาง ตรงหน้า ตรงท้ายนะคะ มันใช้ประกอบการเขียนค่ะลูก ทีนี้มันมีอะไรบ้าง เราไปรู้จักทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรกค่ะลูกเด็กๆชอบเรียกมันว่าจุดใช่ไหมคะจุด จริงๆแล้วมันชื่อว่ามหัพภาคค่ะลูกมหัพภาคทีนี้ จำครูขาหนูจำไม่ได้หรอกค่ะชื่ออะไรยาวๆจุดหับค่ะลูก จำง่ายๆจุดหับจุดคือหับนะคะจุดหับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้าจุดน่ะมันใช้ทำอะไร จุดนะคะใช้เขียนหลังอักษรย่อหรือหลังตัวเลข ทีนี้มาดูตัวอย่างกันค่ะลูกเห็นไหมคะชอจุดมจุด พอจุดสอจุดเห็นกันบ่อยๆใช่ไหมคะลูกกมจุดเห็นไหมคะไอ้เจ้ามหัพภาคเนี่ยมันก็คือจุดเนี่ยค่ะเห็นไหมคะนะคะมันจะอยู่แล้วแต่ตำแหน่งนะคะทีนี้วิธีการอ่านค่ะลูกชอจุดมจุดอ่านว่าชั่วโมงอันนี้เด็กๆจำได้นะคะพอจุดสอจุดอันนี้เห็นบ่อยๆบนกระดานนะคะอ่านว่า พุทธศักราชนะคะ สุดท้ายค่ะกมจุดอ่านว่ากิโลเมตร นะคะทีนี้เวลาหนูอ่านอักษรย่อนะลูกนิดนึงนะคะการอ่านอักษรย่อเนี่ยนะคะเวลาอ่านจะต้องอ่านทำไมคะลูกอ่านเต็ม นะเวลาอ่านต้องอ่านเต็มเพราะฉะนั้นนะคะ หนูจำเป็นที่จะต้องรู้ความหมายของอักษรย่อนั้นด้วย ยังไม่หมดนะคะอ้าวแบบนี้ค่ะเป็นการ จุดนะคะใช้เครื่องหมายนี้นะคะจุดตรงระหว่างตัวเลขนะคะอันนี้มีนอจุดนะคะนอจุดย่อมาจากอะไรคะลูกนาฬิกาใช่ไหมเวลาอ่านเราอ่านว่า 8:30 น.นะคะ 8:30 น.นะลูกต่อไปค่ะแบบนี้มีคำว่าบาทอยู่ข้างหลัง 20.25 บาท นะคะอ่านแบบนี้นะคะอ่านว่าถ้าบาทเนี่ยก็คือเป็นจำนวนเงินใช่ไหมคะลูกเวลาอ่านว่า20 บาท 25 สตางค์ แบบนี้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งหมดนี้เวลาอ่านให้หนูอ่านคำเต็มนะคะอ่านคำเต็มนะคะ เผื่อไปเจอในแบบอ่านแบบเรียนนะคะเวลาอ่านเต็มนะลูกต่อไปค่ะแบบนี้ค่ะลูกเคยเห็นไหมคะ 1.10 แบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้เราอ่านได้2แบบ แบบที่1นะคะ แบบที่1ถ้าเป็นแบบข้อเราอ่านว่าข้อ 1.10 1.10 นะลูกถ้าอ่านแบบที่2อ่านแบบทศนิยมนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะจะอ่านว่า 1.10 อ่านตามตัวเลยอันนี้เข้าใจนะคะเครื่องหมายมหัพภาคจบไปนะลูกนะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้เด็กๆ เครื่องหมายอะไรคะ ไปยานน้อยนะลูกไปยานน้อยลักษณะเหมือนเลข9ใช่ไหมคะไปยานน้อย ใช้ทำอะไร ใช้เขียนเพื่อย่อให้มันสั้นลง ให้ข้อความสั้นลง คือเขารู้ไงว่าเวลาเขียนน่ะไม่ชอบเขียนยาว เขาก็เลยอ่ะนั้นใช้เครื่องหมายไปยานน้อย เพื่อช่วยให้มันสั้นลงละกัน ตัวอย่างแรกค่ะลูก กรุงเทพ กรุงเทพ แล้วมีเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ ตัวอย่างที่2ทูลเกล้า แล้วมีเครื่องหมายไปยานน้อย ตัวอย่างที่3น้อมเกล้า แล้วมีเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ ทีนี้การเขียนแบบนี้นะคะลูก แต่เวลาอ่านเต็มเช่นเดียวกันค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ทูลเกล้า ทูลกระหม่อม น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆอ่านนะลูกนะ เวลาหนูอ่านหนูก็จะต้องอ่านคำอะไรคะลูก คำเต็ม เข้าใจนะคะ อ้าว ผ่านไป2เครื่องหมายแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเครื่องหมายนี้เจอกันบ่อยๆนะคะ เด็กๆชอบอ่านว่า9ล9จริงๆแล้วเครื่องหมายนี้มันชื่อว่าอะไรคะลูก ไปยานใหญ่ เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะลูก ทีนี้ทำอะไร มันใช้เขียนข้อความที่ยังมีต่ออีกมากมาย แต่ว่าเรายกมาเป็นตัวอย่างเพียงบางส่วนเท่านั้น และเราก็ใช้เครื่องหมายนี้ลงไป ตัวอย่างค่ะ เช่น มี2ข้อนะคะ ครูยกตัวอย่าง ข้อ1ค่ะ บ้านครูเอยมีรถหรูมากมาย ไม่ต้องโหนะคะลูก มันเป็นเรื่องสมมุตินะคะ อ่ะ บ้านครูเอยมีรถหรูมากมาย ได้แก่ รถเก๋ง BMW รถเบนซ์ รถมินิคูเปอร์ รถสปอร์ต และตามมาด้วยเครื่องหมายไปยานใหญ่ นะคะ ข้อที่2 เห็นไหมไปยานใหญ่อยู่ท้ายนะลูกนะ ข้อ1 ไปดูข้อที่2ค่ะ พยัญชนะไทย 44 ตัว มีกอ แล้วก็มีเครื่องหมายไปยันใหญ่ และตามมาด้วยหอ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ข้างบนนะคะ อันแรกเลยนะคะ อยู่ท้าย เครื่องหมายไปยานใหญ่อยู่ท้าย อ่านว่าและอื่นๆ เวลาลูกเจอไอ้เครื่องหมายเนี้ย ในบทอ่านแบบอ่านเรื่องอ่านไหนๆก็ตาม อยู่ท้ายหนูจะต้องอ่านว่าและอื่นๆ อ่ะ ครูอ่านข้อที่1ให้ฟังนะคะ บ้านครูเอ่ยมีรถหรูมากมาย ได้แก่รถเก๋ง BMW รถเบนซ์ รถมินิคูเปอร์ รถสปอร์ต และอื่นๆ เข้าใจนะคะ อันนี้ไม่ได้อวดนะคะลูก มันเป็นเรื่องสมมุตินะคะ อ้าว ต่อไปข้อที่2ค่ะ มาดูค่ะ อยู่ตรงไหนคะ มันอยู่ตรงกลางระหว่างกอกับฮอ หนูเห็นไหมลูก เวลาอ่านแบบนี้ค่ะลูก พยัญชนะไทย 44 ตัว มีกอ ละถึงห่อตรงนี้อ่านว่าละถึงนะคะลูกละถึงห่ออ่านแบบนี้นะคะลูก เพราะฉะนั้นเครื่องหมายนี้เครื่องหมายไปยานใหญ่ถ้าอยู่ข้างหลังอ่านว่าและอื่นๆถ้าอยู่ตรงกลางอ่านว่าละถึงเข้าใจนะคะเครื่องหมายต่อไปค่ะ เด็กๆชอบเรียกมันว่าอะไรคะลูกวงเล็บใช่ไหมคะมันมีชื่อเพราะๆค่ะณขลิขิตค่ะลูกมันชื่อณขลิขิตนะคะเจ้าวงเล็บมันชื่อว่าณขลิขิต มันใช้ทำอะไร มันใช้ขั้นคำหรือข้อความที่เราต้องการขยายหรืออธิบายเพิ่มเติมค่ะลูกนะคะตัวอย่างเช่น มี3ข้อเลยนะคะข้อที่1โรงเรียนวัดบ้านชุ้งแล้วก็มีเครื่องหมายนะคะในวงเล็บอดุลประชาวิทย์นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะพระยาศรีสุนทรโวหารแล้วก็มีเครื่องหมายเห็นไหมคะมีคำว่าผู้อยู่ในเครื่องหมายข้อ3ขั้นศึกษาสังคมนะคะแล้วก็มีเครื่องหมายนะคะข้างในมี ข้อความอยู่ทีนี้วิธีการอ่านค่ะลูกวิธีการเขียนรู้แล้ววิธีการอ่านถ้าเราไปเจอ วงเล็บ หรือไอ้เจ้านักขลิขิตเนี่ยเวลาเราอ่านเราจะอ่านแบบไหน นะคะมันอ่านได้2แบบค่ะลูกถ้าเป็นแบบสั้นๆนะคะเราอ่านว่าวงเล็บก็ได้ นะคะเดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างให้ฟังอ่านให้ฟังนะคะ ข้อ1โรงเรียนวัดบ้านชุ้งวงเล็บอดุลประชาวิทย์แบบนี้นะคะแบบที่2ค่ะพระยาศรีสุนทรโวหารวงเล็บผู้นะคะ หรือถ้าเป็นแบบที่3ค่ะลูก ถ้ามันเป็นข้อความยาวๆเราจะไม่ใช้ว่าวงเล็บและแล้วก็อ่านข้อความและแต่เราจะอ่าน วงเล็บแรกเราจะอ่านว่าวงเล็บเปิด แล้วตามด้วยข้อความ พอถึงไอ้เจ้าวงเล็บข้างหลังนะคะเราจะอ่านว่าวงเล็บปิด เดี๋ยวครูจะลองอ่านให้ฟังนะคะ ขั้นศึกษาสังคมวงเล็บเปิดการรวบรวมข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงความรู้และหลักการ วงเล็บปิด แบบนี้เป็นต้นนะคะเข้าใจไหมคะเด็กๆเวลาอ่านให้ถูกนะลูกนะ ข้อต่อไปเครื่องหมายต่อไปค่ะเครื่องหมายนี้เด็กๆรู้จักมันในเครื่องหมายของคำพูดนะคะจริงๆมันชื่อว่าอัญญประกาศ อัญญประกาศถ้าหนูจำไม่ได้ชื่อมันยากหนูนึกถึงเวลาเราพูดว่าอัญญะ อัญญะ เข้าใจไหมคะลูกนะคะเจอเครื่องหมายนี้ เจอเครื่องหมายนี้ปุ๊บอัญญะ เห็นไหมจำง่ายๆเลยค่ะลูกมันจะมีหัวทิ่ม2ตั้ง2นะคะมี2คู่ใช้ทำอะไร ใช้บอกให้รู้ว่าข้อความนั้นเป็นคำพูด หรือความนึกคิดหรือใช้เพื่อเน้นข้อความนั้นนะคะ วิธีการทีนี้มาลองแบบอ่านเดี๋ยวครูจะลองอ่านให้หนูฟังมาและข้อความนะคะ ทีนี้ อ่านว่าอย่างไร นะคะ เห็นเครื่องหมายนี้ไหมคะ ไอตัวหัวทิ่มเราจะอ่านว่าอัญญประกาศเปิด ไอตัวหัวตั้งข้างหลังเห็นไหมคะ เราจะเรียกว่าอ่านว่าอัญญประกาศปิดนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะลองอ่านข้อความนี้ให้ฟังนะคะลูก พลตำรวจเอกขจรสุขสวัสดิ์กล่าวว่า อัญญประกาศเปิดจะต้องจับกุมผู้กระทำผิดให้ได้ภายใน1สัปดาห์อัญญประกาศปิด อันนี้เข้าใจนะคะลูก ทีนี้มาดูกันต่อไปค่ะลูกเมื่อกี้ ทำไมล่ะคะ เป็นคู่ใช่ไหมคะ2คู่ลดลงมาค่ะเหลือคู่เดียวนะคะมันชื่อว่าบุพสัญญา บุพสัญญานะคะลูกทีนี้ จำไม่ได้อีกแล้วค่ะครูเมื่อกี้อัญญะไปแล้วนะคะพอมันหายไปมันบุบค่ะลูกมันบุบไอ้เจ้าตัวนี้มันเลยชื่อว่าบุพสัญญาเห็นไหมคะจำง่ายๆนะลูกนะอ้าวทีนี้บุพสัญญามันใช้ทำอะไร ใช้เขียนแทนข้อความที่อยู่บรรทัดบนเพื่อที่เราจะไม่ต้องเขียนซ้ำอีกนะคะยังไงอ้าวตัวอย่างค่ะมาดูลูก เห็นไหมคะข้อแรกค่ะกฎหมายอ่านว่ากฎหมาย ต่อไปปรากฏแทนที่เราจะเขียนว่าอ่านว่าอีกเราใช้เครื่องหมายบุพสัญญาแทนเห็นไหมคะ หรือบางทีเราอาจจะเรียกว่าเครื่องหมายละอะลูกละนะคะแต่มันมีชื่อว่าบุพสัญญานะคะก็ตรงนี้มันก็จะแทนคำว่าอ่านว่าปรากฏอ่านว่าปรากฏมรกตอ่านว่ามรกตแบบนี้นะคะลูกเข้าใจนะคะทีนี้นะคะ มันใช้อ่านซ้ำคำที่ใช้แทนทีนี้มาดูเครื่องหมายต่อไปเมื่อกี้จาก2คู่เหลือ1คู่ตอนนี้มาเหลือ1ตัว มาเหลือ1ตัวค่ะเราเรียกว่าจุลภาค จุลภาคนะคะลูกเครื่องหมายนี้เรียกว่าจุลภาค นะคะ มันเล็กๆไงลูกจุลเล็กเป็นจุลเลยนะคะ ใช้ทำอะไรใช้ขั้นตัวเลขคำวลีหรืออนุประโยคเพื่อกันสับสน กันสับสนคืออะไร การสับสนก็คือ ไม่ให้มันตีกันเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าจุลภาคเนี่ยมันมีหน้าที่ทำไม่ให้ คำตัวเลขหรือข้อความเนี่ยมันตีกันนั่นเองนะคะตัวอย่างเช่น พระรัตนตรัย คือแก้วสามประการหมายถึงพระพุทธแล้วก็มีเครื่องหมายพระธรรมและพระสงฆ์เห็นไหมคะเวลาอ่านถ้าหนูเจอเครื่องหมายจุลภาคนี้เวลาอ่านให้หนูเว้นวรรคนิดหนึ่งนิดเดียวเองลูกนิดเดียวสั้นๆนะคะไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวครูจะลองอ่านให้ฟังนะคะพระรัตนตรัยคือแก้วสามประการหมายถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เห็นไหมคะลูกนิดหนึ่งนะคะต่อไปค่ะ เครื่องหมายต่อไปค่ะเด็กๆรู้จักแน่นอนเครื่องหมายไม้ยมกนะลูกใช้ทำอะไรใช้เขียนคำซ้ำนะคะใช้เขียนขอโทษทีค่ะลูกใช้เขียนซ้ำคำวลีหรือประโยคนะคะ มาดูกันครูมีตัวอย่าง ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งอ่านว่าเด็กเล็กเล็กเห็นไหมคะลูกไม้ยมกตัวแรกซ้ำคำไหนคะ ซ้ำคำว่าเล็กนะคะข้อ2อ่านว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งไม้ยมกตัวนี้ซ้ำคำไหนคะ วันหนึ่งเห็นไหมลูก เห็นไหมมันเริ่มซ้ำเป็นวลีแล้วเห็นไหมคะ มันไม่ได้ซ้ำแค่คำเดียวและมันซ้ำสองคำและเป็นวลีและนะคะเวลาอ่านก็อ่านในวันหนึ่งวันหนึ่งต่อไปข้อที่3ค่ะ ไม้ยมก ข้อนี้อ่านว่าแต่ละวันแต่ละวัน อันนี้เริ่มซ้ำทำไมล่ะลูก ทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ ไม้ยมกอันนี้ซ้ำทั้งหมดเลยนะคะเวลาอ่านจึงอ่านว่าแต่ละวันแต่ละวันเห็นไหมลูกเราไม่อ่านว่าแต่ละวันวันเห็นไหม ต่อไปข้อที่4ค่ะมีเสียงตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะฉะนั้นไม้ยมกคำนี้ตัวนี้ ซ้ำคำไหนคะซ้ำคำว่าช่วยด้วยเห็นไหมคะเราจะไม่อ่านว่าช่วยด้วยด้วยเห็นไหมแปลกไหมลูกแปลกเพราะฉะนั้นเวลาใช้ไม้ยมกนะลูกในการซ้ำคำ นะคะเวลาอ่านจะต้องทำไมคะลูกไม่ขัดหู เวลาอ่านมันจะต้องไม่ขัดหูนะคะ ทีนี้มาดูทำไมครูดอกจัน ตรงนี้ไว้ นะคะทำไมครูดอกจันตรงนี้ไว้ ประโยคนี้ว่าลุงซื้อที่ที่จังหวัดภูเก็ต ลุงซื้อที่ที่จังหวัดภูเก็ต นะคะลูก ที่คำนี้ นะคะที่คำนี้ทำไมไม่ใส่ไม้ยมกมันใส่ไม่ได้ลูกเพราะมันคนละความหมายกันมันคนละความหมายกันนะคะดังนั้นในเมื่อมันคนละความหมายกันมันจึงใช้ไม้ยมกไม่ได้สรุปคือไอ้ไม้ยมกตัวเนี้ยมันจะต้องซ้ำคำที่ความหมายเหมือนกันนะลูกเหมือนกัน เครื่องหมายต่อไปค่ะจะหมดแล้วนะคะลูกเครื่องหมายต่อไปชื่อว่าอัศเจรีค่ะลูกหรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะใช้ทำอะไรเขียนไว้หลังคำอุทานค่ะคำอุทานคือแสดงการดีใจเสียใจเศร้าตกใจต่างๆนะคะได้แก่คำว่าอุ๊ย วายเย่โอ้ยโอ้ยโอ้โหโธนะคะทีนี้เวลาเราไปเจอเครื่องหมายอุทาน เราจะอ่านยังไงเราไม่ต้องอ่านชื่อมันนะคะลูกแต่เราใช้น้ำเสียงแทนเช่น อุ๊ย วาย เย่ โอ้ย โอ้โห โธ่เห็นไหมคะเราใช้น้ำเสียงแทนนะคะลูกเราไม่ต้องไปอ่านคำมันนะลูกใช้น้ำเสียงเวลาใช้น้ำเสียงก็ใช้ให้มันเหมาะสมด้วยนะคะลูกต่อไปค่ะเครื่องหมายนี้ค่ะเด็กๆบอกว่าเครื่องหมายคำถามมันชื่อว่าปรัชนีปรัชนีใช้ทำอะไรเขียนไว้หลังข้อความที่เป็นคำถามนั่นเองนะคะเช่นเธอกลับมาหาฉันทำไม เธอกลับมาหาฉันทำไมน้ำเสียงต้องเป็นคำถามด้วยนะเช่นเธอกลับมาหาฉันทำไม เห็นไหมคะให้เป็นคำถามหน่อยทีนี้ครูขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ การใช้คำถามค่ะลูกการใช้คำถามมีหลายแบบเราจะเจอคำที่ใช้เป็นคำถามหลายแบบเลยคำแรกคืออะไร ถ้าเราเจอคำถามอะไรเราต้องตอบเป็นทั่วๆไปค่ะลูกทำอะไรกินอะไรนะคะ ถ้าเจอคำถามว่าเหตุใด เราจะตอบว่าอะไรคะเหตุผลค่ะหนูต้องให้เหตุผลเพราะเหตุใดเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้นะคะคือการให้เหตุผลถ้าคำถามไปเจอว่าอย่างไร หนูต้องตอบเป็นวิธีการหรือวิธีทำค่ะทำอย่างไรใช่ไหมคะหนูต้องตอบเป็นวิธีการถ้าไปเจอที่ไหนคำถามที่ไหนแน่นอนค่ะลูกเป็นอะไรคะสถานที่ต้องตอบสถานที่ถ้าไปเจอคำถามว่าเพื่ออะไร จะต้องตอบจุดประสงค์ทำเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรนะคะ ถ้าคำถามว่าใช่หรือไม่ นะคะเป็นการให้เลือกแล้ว ใช่หรือไม่จะตอบว่าใช่จะตอบว่าไม่จริงหรือไม่จริงจะตอบว่าจริงหรือไม่จริงแบบนี้เป็นการให้เลือกนะคะลูกสุดท้ายค่ะใคร แน่นอนค่ะเป็นบุคคลแน่นอนค่ะถ้าถามใครต้องตอบเป็นบุคคลเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆค่ะถ้าไปเจอเรื่องของคำถามครูเจอบ่อยๆเลยเวลาตอบแบบฝึกหัด ข้างท้ายจะมีคำถามเวลาคำถามเขาจะมีเนี่ยคำถามพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นเวลาตอบต้องตอบให้ถูกว่าคำถามเขาต้องการคำตอบแบบไหนนะคะลูก ต่อไปค่ะเครื่องหมายนี้เด็กๆบอกว่าขีด นะคะจริงๆมันชื่อว่ายัตติพังลูกยัตติพังนะคะจำง่ายๆขีดแล้วพังเลยลูกขีดแล้วพังนะคะเครื่องหมายยัตติพังนะคะใช้ทำอะไรเขียนระหว่างคำที่แยกพยางค์กันหรือใช้ลำดับข้อย่อยหรือใช้ในความหมายว่าและกับถึงแบบไหนคะยังไงดูกันข้อที่1ค่ะหนูเขียนมาเลยตุ๊ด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 มาถึงจะหมดสมุดแล้วมันได้ว่านายกรัฐเฮ้ยมนตรีไม่พอทำยังไงนี่แหละค่ะไอ้เจ้าเครื่องหมายนี้มีประโยชน์นะคะก่อนที่หนูจะเขียนคำต่อไปนายกรัฐมนตรีมันเป็นคำเดียวกันถ้าลูกจะแยกลูกจะต้องใช้เครื่องหมายขีดหรือยัตติพังเนี่ยนะคะในการคั่นไว้ก่อนเพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อนี่มันคือคำเดียวกันนะคะต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะลูกเชิญชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมนครสวรรค์ขีดพิจิตรขีดอันนี้ นะคะขีดอันนี้อ่านว่าอะไร กับหรือและค่ะ ดูนะเชิญชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมนครสวรรค์กับพิจิตร นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะข้อที่3ค่ะลูกระยะทางนครนายกขีดจันทบุรีอันนี้เราไม่ใช้กับใช้และแต่เราใช้คำว่าถึงค่ะ ระยะทางนครนายกถึงจันทบุรีเห็นไหมคะลูกเวลาใช้ต้องดูความหมายมันด้วยนะคะลูกว่าเขาต้องการสื่ออะไรนะคะต่อไปแบบที่4ลูกใช้ในการลำดับข้อย่อยเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเขียนตัวเลขนะคะลูกเราไม่ต้องเขียนตัวเลขเลยเราใช้ขีดใช้เครื่องหมายยัตติพังแทนเลยแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเครื่องหมายขีดแบบนี้นะคะขีดยาวๆเลยนะคะลูกเราเรียกว่าสัญญาประกาศสัญญาประกาศใช้ทำอะไรก็ใช้ขีดเส้นใต้ไงคะลูกเพื่ออะไรเพื่อเน้นให้หนูสังเกตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอ่ะครูยกตัวอย่างว่ากรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่าครั้งที่หนึ่งในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชเห็นไหมคะครูขีดตรงในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชเพื่ออะไรลูกเพื่อจะเน้นให้หนูสังเกตได้ว่าเราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งในสมัยนี้นะเห็นไหมคะเวลาพอเราจะอ่านตรงคำที่ขีดเส้นใต้เราก็เน้นเสียงหนักนิดนึงนะคะเพื่อให้มันดูชัดเจนนะคะต่อไปค่ะน่าจะเครื่องหมายสุดท้ายแล้วนะคะลูกค่ะเครื่องหมายนี้เด็กๆเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนะคะแต่ชื่อของมันก็คือเสมอภาคเห็นไหมคะมันเท่ากันก็คือการเสมอกันนะคะเท่าเทียมกันนะคะเรียกว่าเสมอภาคใช้เขียนคั่นกลางแสดงความข้างหน้ากับข้างหลังว่ามันทำไมกันคะลูกเท่ากัน นะคะ อ้าวเช่น1บวก2เท่ากับ3นะคะ แบบนี้นะคะอ่านว่าเท่ากับนะลูกนะ อ้าวมาถึง ช่วงเวลาการ ทดสอบเล่นเกมกันแล้วในชื่อเกมว่าฉันคือใคร มาดูกันนะคะเด็กๆครูก็มีเห็นไหมคะ มีเครื่องหมายวรรคตอนมา9เครื่องหมายนะคะพร้อมกับตัวเลือกมาให้นะจ๊ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะลองเลือกดูนะคะว่า หนูจะ เครื่องหมายนี้หนูจะใช้มันหนูจะเรียกมันว่าอะไรดีหนูจำมันได้ไหมนะคะในเกมที่มีชื่อว่าฉันคือใคร พร้อมนะคะครูจับเวลานะคะ20วินาทีในการ เล่นเกมนี้นะจ๊ะ ค่ะโอเคค่ะอันแรกนะคะกอไก่นะคะ มันมีอะไรบ้างตัวเลือกเดี๋ยวครูบอกตัวเลือกให้ก่อนกอไก่อัศเจรีขอไข่ไปยานน้อยคอควายไม้ยมกงองู บุพสัญญาจอจานไปยานใหญ่ชอชิงยติพังชอช้างอัญญประกาศซอโซ่ณขลิขิตชอเชอจุลภาคเมื่อกี้บอกวิธีการจำไปแล้วนะคะลูกบุพพังอัญญะ นะคะทีนี้มาลองครูจับเวลา20วินาทีนะคะพร้อมแล้วเด็กๆเริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยนะจ๊ะเวลาเดินแล้วนะลูก อัญญะ เอ๊ตัวไหนนะ บุบไปแล้วตัวไหนนะ น้อยใหญ่อันไหนน้อยอันไหนใหญ่นะ นะคะ เอ๊ไม้ยมกอันไหนนะ จะหมดเวลาหรือยังนะ โอ๊ยตายแล้ว หมดเวลาแล้วนะคะลูกแต่ไม่ยากเกินไปใช่ไหมเด็กๆคิดว่าทำได้มาลองดูเฉลยกันนะคะมาดูกันนะคะเครื่องหมายแรกนะคะเครื่องหมายวรรคตอนแรกรูปร่างแบบนี้ตอบข้ออะไรคะ ขอไข่ค่ะไปยานน้อย ข้อ2ค่ะเครื่องหมายแบบนี้วงเล็บแบบนี้ชื่อมันจริงๆคือ ซอโซ่จ้านะคะลิขิตนะต่อไปข้อ3 9 ล้อ 9คือไปยานใหญ่จอจานต่อไปข้อ4ไม้ยมกอันนี้เด็กๆรู้จักอยู่แล้วนะคะข้อ5ค่ะเครื่องหมายคำพูดชื่อว่า อะไรลูกอัญญะประกาศไอยะเห็นไหมต่อไปข้อ6ค่ะเครื่องหมายนี้บุพสัญญางองู ต่อไป เครื่องหมายนี้จุลภาคนะคะชอเชอนะคะข้อ8ค่ะอัศเจรีแน่นอนและสุดท้ายค่ะขีดขีดแล้วต้องทำไมลูกพังไปเลย โอเคค่ะเก่งมากนะคะเด็กๆก็คิดว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะคะในเนื้อเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนมากขึ้นนะลูกทีนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ ย้ำอ่านย้ำเขียนหมั่นฝึกฝนนะคะลูกรับรองว่าเราจะต้องเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจ นะคะใครไม่เข้าใจ ก็กลับไปติดตามนะคะ ไปรับชมอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะเพื่อไม่ให้ลูกๆนะคะ พลาดข่าวสารสาระดีๆนะคะ เนื้อหาที่เป็นประโยชน์และความรู้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะในช่องทางของ วัดบ้านชุ้งสคูลนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดกันนะคะ นี่ช่องอยู่นี่นิ้วอยู่ไหน โอเค นะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำความเคารพคุณครูค่ะ ทั้งหมดตรง ขอบคุณค่ะ ไปนะคะ ต่อไปครั้งหน้าจะมาพบกันกับครูเอ๋ยในเรื่องอะไรบทเรียนไหนนะคะ พบกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย